เรียนจำได้ตอนเรียนประถมมีนะคะมีคำทำนายนี้แล้วก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าอีก5ปีอีก10 ปี
จริงๆในศาสนาพุทธเองเนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องคำทำนายว่าโลกจะแตกจะมีไฟประลัยกัลป์ล้างโลกแล้วจริงๆล้างให้สะอาดต้องล้างด้วยไฟแล้วล้างด้วยน้ำ จริงๆแล้ว ไฟนี่ขึ้นไปสูงมากขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปเกือบจะสุดฮะเหลือพระพรหมชั้นสูงมากๆแต่ว่าเราก็คงไม่อยู่จนเห็นตรงนั้นอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งกึ่งพุทธกาลถ้าเอาตามคำทำนายก็เหลืออีก
อาจารย์ ค่ะ
จริงๆพระพุทธเจ้าท่านว่าเรื่องพวกนี้เป็นอจินไตยหมดเลยคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้นำไปสู่ความหลุดพ้นคิดไปก็เครียดเป็นบ้าเปล่าๆฮะ
2,000
ค่ะเพราะฉะนั้นเรา
เราสู้อยู่กับโลกของเราได้ดีกว่า
จบเรื่องนี้
แต่เราต้องรีบเคลียร์ 2012 กันให้เรียบร้อยก่อนให้คนเชื่อก่อนว่ามัน
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาอะไรบ้าง
คือปัญหามันตั้งแต่ทำไมต้องเป็น 2012 ก็ไม่มีอะไรก็มีฝรั่งนักเขียน2คน เป็นมือสมัครเล่นอีกต่างหากไม่ใช่เป็นนักโบราณคดีอะไรก็เขียนออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเนี่ยเป็นปีสิ้นสุดปฏิทินนะครับรอบใหญ่
อ่า
ของชาวมายันชาวมายาแล้ว
ค่ะ
ชาวมายาก็พูดถึงว่า เมื่อสิ้นสุดรอบเนี่ยจะเกิดโลกใหม่ซึ่งโอ้โหดีกว่าโลกเดิมนะครับ
อืม อืม
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีปฏิทินแบบนี้ในโลกด้วยหรือคือปฏิทินทั่วไปก็ใช้ทำนายอย่างเก่งก็ทำนายว่าฤดูไหนจะมาช่วงเดือนไหน
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่เคยเห็นมีปฏิทินแม้แต่สักอย่างเดียวที่ทำนายว่าจะวันไหนของปฏิทินมันสิ้นโลกคือ concept แบบนี้เนี่ย ไม่ค่อย get นะครับแต่ว่าฝรั่งที่เป็นนักโบราณคดีเองเนี่ยไปอ่านในจารึกในแท่งหินของชาวมายันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีพูดถึงการกลับชาติมาเกิดของกษัตริย์ ในปีหลังจาก 2012 ผมก็งงว่าโลกแตกไปแล้วสร้างใหม่แล้วกลับมาเหรอแล้วกลับมาต้องนานอีกต้อง 2,000 กว่าปีอะไรเงี้ยนะเรื่องก็ซับซ้อนเหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
แล้วก็จะมีประเด็นอะไรระหว่างทางอีกเยอะแยะเลย หลังๆนี่พอเริ่มมายันปุ๊บจะไปเริ่มแตกลายนะฮะเริ่มจะมีขั้วแม่เหล็กเปลี่ยนทิศเริ่มจะมีดาว X ดาวนี้บิลุ
ดาวเนบิลุมาถล่มโลกอะไรเงี้ย
ดาวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับผม
อ๋อ
ใน
ลองคำนวณเล่นๆถ้ามีดาวเคราะห์น้อยจะมาถึงโลกมาพุ่งชนโลกให้ทันปลายปีหน้าเนี่ยตอนนี้มันต้องเลยวงโคจรดาวพฤหัสมาแล้ว
ต้องเห็นแล้วฮะ
แล้วเราควรจะเห็นชัดเจนมาก
ต้องเห็นบนฟ้าแล้ว
นะครับเราจะเห็นมันชัดเจนมากบนท้องฟ้าแต่ไม่มีใครจับภาพได้เลย
อ๋อ
นะครับถามว่าทำไมมันต้องเร็วขนาดนั้นเพราะ
จบแล้ว
ว่ายานอวกาศ Voyager ที่เราส่งไปเนี่ยมันใช้เวลาเดินทางอยู่หลายปีกว่าจะไปถึงดาวพฤหัสดาวเสาร์ฉะนั้นถ้าจะมาให้ทันด้วย
ดาวพฤหัสค่ะ
speed ความเร็วแสง 50-60 เท่าของเสียงเนี่ย มันจะต้องมาให้เราเห็นละมันต้องมาให้เห็นละ
อืมเราต้องเห็นแล้ว ค่ะ ไม่คุยกับอาจารย์ละไม่ตื่นเต้นเลย
อะไร คืออย่างนาซาเองเนี่ยครับจริงๆเราบอกว่าการเราจะดูข้อมูลพวกนี้โอเคอาจจะฟังจากคนไทยบางคนมาช่วยเล่าบ้างก็ดีแต่คนไทยเราปัจจุบันควรต้องตามข้อมูลที่เป็นทางการมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นาซาเองเขาก็อธิบายไปหมดเลยเพื่อให้คนของประเทศเขาเองไม่แตกตื่นพวกนี้เขาก็อ้างอิงกลับไปสมัยปี 2000 ว่าคนก็เคยแตกตื่นเรื่องพวกนี้มาก่อน 2012 ก็เป็นแค่อีกเรื่องในหนังฮอลลีวูดเท่านั้นเอง
อืม
ปฏิทินมายาเขาก็อธิบายไว้เหมือนกันว่าก็เหมือนปฏิทินอันนึงที่คุณใช้จนครบวงแล้ว
อืม
เพราะมันครบมันก็เริ่มต้นนับใหม่เพียงแต่วงของเขาเป็นวงหลายพันปีไม่ใช่วง365 วันเหมือนเรา
ที่ตลกกว่านั้นคือหน่วยเขาเยอะมาก
อืม
พอครบวงนี้เนี่ยเขายังมีวงที่ใหญ่กว่าที่ยังไม่ครบวงด้วย
อืมฮะ
อืม
เขาบอกจะทำวงใหญ่กว่าทำไมโลกมันแตกแล้ว
อืม
ถ้าเขาเชื่อว่าโลกจะแตก
อืมมีคำถามซ้อนเข้าไปอ่า
มันขัดกันเองนะครับคือมันไม่รู้จะทำถ้าคุณไม่จำเป็นต้องใช้แบงค์พันคุณทำแบงค์พันมาทำไม
ขัดอยู่ในตัวใช่ไหมคะ
ก็ทำแค่แบงค์ร้อย
อืม เข้าใจเข้าใจค่ะทายว่าแต่แล้วทำไมมีเลยออกไปอีกใช่ไหมคะอ่าอาจจะดูคุณผู้ชมคะฟังอาจารย์นำชัยจะไม่ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ทำต้องมีหน่วยเลยไปอีก
<laughs> นี่แหละค่ะนักวิทยาศาสตร์
น่าเบื่อ
อาจจะตื่นเต้นขึ้นคือถ้าเป็นบรรยากาศเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะเอานักวิทยาศาสตร์ที่คิดไม่เหมือนกันก็ได้แล้วมานั่งเถียงกันในรายการให้ดูว่า
อ๋อ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทั้งคู่
ได้ก็ได้บรรยากาศของการโต้เถียงทางวิทยาศาสตร์ให้คนไทยได้ดูเหมือนกันนะครับน่าสนใจ
อืม ค่ะ อาจารย์เจษฎาเตรียมบางอย่างเอาไว้ให้ดูว่ามีเรื่องที่น่าจะสนใจอะคะ
ครับ ครับก็เป็นการรวบรวมแล้วกันว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าววิทยาศาสตร์อะไรบ้างที่น่าสนใจจริงๆหลายๆข่าวในรายการคมชัดลึกก็เคยเอามาออกอากาศแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเอาขึ้นจอได้หรือเปล่านะครับโอเคครับจริงๆมีหลายเจ้ามากเลยที่พยายามทำรวบรวมว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าววิทยาศาสตร์อะไรน่าสนใจบ้างอันนี้จากวารสารชื่อ
ค่ะ นี่ค่ะ
Scientific American เป็นวารสารของที่อเมริกาซึ่งเป็นวารสารที่ดีมากนะฮะในเชิง
ค่ะ อย่างที่อาจารย์นำชัยบอกว่าคืออย่างเงี้ยคือเขาพิสูจน์แล้วว่ามันมีความเป็นไปได้
ฮะ คือในขณะที่บ้านเรายังคุยกันเรื่องเด็กชายปลาบู่อยู่เลยเนี่ยเขาไปคุยกันเรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในรอบปีที่ผ่านมาขอสไลด์ต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็น10อันดับนะฮะ จะไปเร็วๆครับ ขออภัยว่าเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเพราะเตรียมให้ไม่ทันนะครับแต่ว่าข่าวแรกเป็นข่าวที่ขำดีบริษัท
ค่ะ
IBM ที่เป็นคอมพิวเตอร์เจ้าใหญ่มากเนี่ยครับสร้างคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดของเขาชื่อวัตสัน เป็นคอมพิวเตอร์ที่แบบโหการคำนวณที่สุดยอดมากในโลกนี้แล้วสร้างขึ้นมาให้มันมีกระบวนการคิดเหมือนมนุษย์เป็น
อืม
natural processing คิดอะไรต่างๆได้คล้ายๆมนุษย์มากเลยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อส่งไปแข่งเกมโชว์โดยเฉพาะ เป็นเกมโชว์ชื่อ Jeopardy อยู่ที่อเมริกานะซึ่งเป็นเกมโชว์ที่ดังมากมีแชมเปี้ยน นานๆชื่อเคนเจนนิงส์แล้วก็แบรดลัตเทอร์
ถามอะไรก็ตอบได้เป็นอับดุล
แล้ว ตอบได้หมดเลย โหพวกนี้
ตกลงชื่ออับดุลหรือชื่อวัตสันคะ
คือตัวคนที่แข่งอยู่เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือถามแล้วก็ตอบได้เป็นเกม quiz show
อื
แต่
ม
วัสันชนะ เป็นที่ช็อกมากเลยว่าวัสันชนะแสดงว่าคอมพิวเตอร์มันคิดไปไกลขนาดนั้นแล้ว
อืม อืม อ๋อ
และระบบการคิดแบบนี้ตอนนี้ก็ถูกดึงมันใช้ในระบบที่หลายคนได้ใช้ในที่ Siri ใช่ไหมฮะ Siri
ครับสิริฮะสิริ
ที่อยู่ใน Apple เป็นต้นอย่างเงี้ยเริ่ม
อืม ที่อยู่ใน 4S ค่ะ
ครับเริ่มดึงลงมาใช้ตรงนี้นะครับ
อืม
ครับต่อไปนะครับ ครับอันนี้เป็นข่าวสไตล์อเมริกันเหมือนกันเขาพูดถึงเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับที่อเมริกานะครับภาพที่เราเห็นข้างๆนี่เป็นเหมือนเป็นฟาร์มแล้วกันเขาเรียกเป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยค่อนข้างคาดหวังไว้มากประธานาธิบดีโอบามาคาดหวังไว้มากเลยว่าต่อไปในประเทศเขาจะเปลี่ยนไปใช้โซลาร์เซลล์จะใช้แสงอาทิตย์นะครับบริษัทที่ชื่อไซลินดราเป็นบริษัทใหญ่ที่บริษัทที่เขาคาดหวังกันว่าเป็นอย่างนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาคือล้มละลาย บริษัทเจ๊งนะครับแล้วเขาก็ตกใจกันมากเลยว่าตายแล้วเรื่องโซลาร์เซลล์นี่มันจะไม่บูมอย่างที่คิดแล้วเนี่ยชะงักหรือเปล่า
อ้าว ชะงักเหรอ อ๋อ
กลายเป็นจริงไม่ใช่ฮะบริษัทนี้ใช้เทคโนโลยีที่ขั้นสูงมากเลย thin film คือเป็นฟิล์มบางๆ และเคลือบไอ้กระบอกพวกนั้นกลายเป็นว่าโซลาร์เซลล์ที่เราคุ้นแถวบ้านเราที่เป็นแผ่นซิลิคอนใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
หนาๆ
กลับกลายเป็นว่าตัวนี้กลับพัฒนาไปไกลคือถูกมาก
อืม
ราคาเหลือแค่1เหรียญค่ะที่เจ้านี่เป็น3เหรียญฉะนั้นแนวโน้มของโซลาร์เซลล์ก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับก็เป็นประเด็นที่เขาสนใจในที่คนที่อเมริกาสนใจต่อไปครับ
อืม
Gene therapy ครับเป็นเรื่องของการรักษาโรคโดยทางพันธุกรรม คือหลายๆคนเนี่ยเกิดมามีปัญหาทางพันธุกรรม เช่นเขาพูดถึงโรคฮีโมฟิเลีย เป็นโรคที่เลือดไหลไม่หยุด มันเป็นโรคพันธุกรรม
ค่ะ
ซึ่งเรารักษาไม่ได้เราให้กินยาก็ช่วยไม่ได้มาก ที่ผ่านมาเราเคยมีความฝันในนักชีววิทยาว่าเราจะรักษาโรคโดยการที่เอายีนที่ดีใส่ไปในร่างกายเรา ก็ต้องเอาไวรัสมาช่วยในการใส่เข้าไป แต่ในช่วงปี 1999 ที่ผ่านมา มันเกิดเหตุมันไม่คาดฝันขึ้นคือทำไปแล้วเนี่ยเด็กตาย
อืม
แล้วก็เลยงานวิจัยทางด้านนี้หยุดชะงักไปนานมาก แต่ปีที่ผ่านมามีความสำเร็จอีกครั้งกับการใช้ระบบนี้เข้ามาใหม่ แล้วก็
อืม
รักษาโรคฮีโมฟิเลียได้รักษาโรคทางด้านภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น ฉันก็บอกว่ากลับมาแล้ว gene therapy จะกลับมาเป็นการรักษาโรคทางพันธุกรรมจะกลับมาเป็นเครื่องมือใหม่ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ อั <laughs> นนี้คือเนชั่นคงจะคิดถึงคนคนนี้กันคือสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์นะครับ
จ็อบส์ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว
อาจารย์จะบอกว่าเราขายหนังสือใช่ไหมคะ
ทุกคนควรอ่านครับผมว่าในนั้นพูดหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่านี่แหละนี่คือฮีโร่ของหลาย
น่าอ่านน่าอ่าน
ๆ คน แล้วก็จริง ๆแล้วในหนังสือ
อ่า
Scientific American ก็มองเขาเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
พูดถึงว่าสตีฟ จ็อบส์นี่คือที่ทำให้เราได้เห็นโลกที่เป็นโลกใหม่ขึ้นมา จะได้เห็น iPad iTunes iPhone ต่าง
ค่ะ
ๆ นะครับ
นี่ก็เป็นข่าวทางวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
เป็นข่าวทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าอันนี้เป็นของอเมริกา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าเราดูข่าวของออสเตรเลีย หรือข่าวของอังกฤษมุมมองเขาก็จะต่างออกไปนี่ข่าวเด่นของเขานะครับ
อ่า
อันนี้เป็นบอกว่า Space Shuttle ครับ หลังจาก Space Shuttle รับใช้เรามานานมาก ๆ แล้วนะครับกว่า100กว่าเที่ยวนะครับ
ยาน
ในยานกระสวยอวกาศนะครับ
กระสวยอากาศ
สุดท้ายก็เที่ยวบินสุดท้ายก็บินไปแล้วเมื่อตอนเดือน July เป็นกรกฎาคมนะครับ
กรกฎาคม
แล้วก็ตอนนี้ก็คืออเมริกาเนี่ยถือชะงักเลย
จบโครงการนี้แล้ว
ครับจบโครงการนี้แล้วชะงักด้วยเพราะว่าโอบามาประธานาธิบดีเนี่ยไม่ได้ให้งบประมาณเพิ่มเติมกับการสร้างยานลำใหม่
ค่ะ
หรือว่ากับการจะส่งคนไปดวงจันทร์ส่งคนไปดาวอังคารอะไรที่เคยฝันกันไว้สมัยจอร์จบุชเนี่ยโอบามาตัดงบหมดเลย
อืม
แล้วคนอเมริกันเขาก็ช็อกกับเรื่องนี้
ประเด็นสำคัญสำหรับคนอเมริกันก็คือจะเอาอะไรต่อมีอะไรขึ้นไปอวกาศอย่างถูกๆต่อไปยังไงหลังจากนี้แต่ประเด็นสำหรับชาวโลกก็คือถ้าอเมริกันหยุดจริงแล้วจีนเดินหน้าแรงและเร็วอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ในอนาคตเราอาจจะไม่เรียกนักบินอวกาศว่า
อืม
astronaut อย่างคนอเมริกันเราอาจจะเรียกว่าไต้กงนอตอย่างที่คนจีนเรียก
อ๋
ทราบไหมฮะคนจีนเขาเรียก astronaut ว่าไต้กงนอต
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ผมก็เพิ่ง
เทียบเท่า astronaut เท่ากับไต้กงนอตแต่เขาเรียกไต้กงนอตไต้กงเรือนี่แหละครับ
ใต้กง ค่ะ
โอ้โหขำดีนะฮะ
โอ้โห
ฉะนั้นตอนนี้อเมริกาอยากจะส่งอะไรเมื่อกี้นะครับคืออเมริกาอยากจะส่งอะไรเนี่ยต้องไปพึ่งยานของรัสเซียแล้วต้องส่งด้วยยานโซยุสอย่างเดียวนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับต่อไปครับอันที่5นะครับฮิกส์นะครับว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากในเชิงฟิสิกส์
อาจารย์เราได้เรื่องแบบสั้นๆค่ะค่ะ
ครับฮะก็คือเป็นการค้นพบว่ามันมี subparticle อนุภาคเล็ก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 ลงไปอีกเรียกว่าอนุภาคฮิกส์นะครับก็นักวิทยาศาสตร์สามารถจะพิสูจน์ได้แล้วว่ามีจริงนะครับ
ฮะคืออะไรคะอาจารย์
คือเราเรียนแค่นิวตรอนโปรตอนอะไรเงี้ยเราก็เรียน
อันนี้ก็ลืมไป
ยาก
ถ้าเรา
แล้วค่ะ
แล้วนะครับ
ย่อยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ลงไปให้เล็กที่สุดจนย่อยไม่ได้อีกแล้วจริงๆมันไม่ใช่อะตอมแต่มันคือไอ้เจ้านี่
อ่า ค่ะ
ครับแล้วครับเป็นการคือทฤษฎีมีมานานแล้วแต่ครับพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงโดยการที่มีการยิงอนุภาควิ่งกันนะที่เซิร์นที่ในยุโรปครับ
อ๋ออันนี้คือการค้นพบใหม่เหรอคะอาจารย์ ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะบอกเล็กสุดคือต้องเรียกว่าฮิกส์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรียกฮิกส์ครับ
อ๋อค่ะ
ฮะ
เรียกเต็มๆเป็นอนุภาคฮิกโบซอน
โบซอนฮิกส์โบซอนศัพท์
สอง
ค่ะ
แปลกมาก
คนฮะชื่อคนฮิกกับโบซอน
ครับต่อครับ
อืม
อันนี้ก็อย่างที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งวันเลยครับเพราะจริงๆแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะมันเกิดพิบัติภัยอากาศแปรปรวนเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่าแต่คนอเมริกันเองหรือว่าในเชิงนักวิทยาศาสตร์เองก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องจับตาแล้วล่ะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยหลายๆ record หลายๆสถิติที่เคยมีในช่วงปีที่ผ่านมามันทำลายสถิติหมดเลย
อืม
ความเสียหายครั้งที่รุนแรงที่สุดความรุนแรงของพายุเองในช่วงที่ผ่านมา
แปลแบบวิทยาศาสตร์ก็คือเราอาจจะเริ่มเห็นผลกระทบจาก
ภาวะโลกร้อน
ภาวะการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อน
นี่ไงสัญญาณโลกแตก
มันคงไม่แตก
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะ
แต่ต้องรับมือแล้วครับ
<laughs> อย่าโยงค่ะ
ฮะ ฉันก็เขาก็เริ่มจับตาตรงนี้ค่อนข้างหนักมากครับเป็นประเด็นใหญ่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกอีกคือเป็นเรื่องทางฟิสิกส์เยอะมากในปีที่แล้วนะครับเราโดนเรียนมาตั้งแต่นานๆแล้วว่าแสงเป็นอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในเชิงของไอน์สไตน์สอนไว้
ค่ะ
แสงต้องเร็วที่สุดมันมีอีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะถ้าอ่านการ์ตูนตอนเด็กๆจะเคยได้ยินบ้างชื่อนิวตริโน มันเป็นอีกอนุภาคหนึ่งในฝันที่เขาเคยคิดว่ามันก็คืออนุภาคที่ไม่มีน้ำหนัก แล้วเขาพิสูจน์ว่ามันมีจริงและสถานนี้เขาพิสูจน์ได้ว่ามันวิ่งเร็วกว่าแสงแล้วด้วย
อืม ค่ะ
นะเขายิงมันจากที่สวิตเซอร์แลนด์ไปถึงอิตาลีแล้วพบว่ามันเร็วกว่าแสง 60 nanosecond คือมันตี๊ดเดียวฮะแต่ก็เป็นการพิสูจน์ว่าทฤษฎีไอน์สไต
แต่เร็วกว่าแสง ค่ะ
น์ผิดแล้ว
นิวทริโนสนะคะ
ครับนิวตริโนสครับ
ได้สองชื่อนะคะคุณผู้ชมจะไม่ตกกระแสวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับยังมีแปลกๆเยอะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
ข่าวที่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นอันที่ผมแปลกใจผมไม่นึกว่าจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของข่าววิทยาศาสตร์ของ Science อเมริกันนะครับเราคุ้นเคยอาหรับสปริงก็เรื่องของการประท้วงต่างๆที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเขามองประเด็นว่าการประท้วงเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วสามารถกระจายผลได้ขนาดนี้เขาบอกใช้ว่า
ค่ะ
fuel คือเติมเชื้อเพลิงเข้าไปด้วยเพราะ Twitter
อื
เพราะเทคโนโลยีต่างๆเพราะการสื่อสาร Twitter Facebook เลยก็ตามที่ทำให้คนเชื่อมต่อกันเร็วขึ้นเนี่ยข้อมูลไปเร็วขึ้นแล้วก็เกิดการลุกฮือขึ้นมาได้
อาจารย์นี่เขาจัดอันดับด้วยป่ะคะถึงอยู่ที่ข่าวสองเนี่ย
แปล
นี่เป็นอันดับ
ใช่ไหมคะคือ
ครับ
จาก
นี่อยู่ต้นๆเลยนะคะ
คือ Impact มันสูง
อ๋อ
ครับ
Impact ต่อ
ที่เกิดเป็นอันดับ2ตรงนี้เนี่ยมันมาประจวบกัน2อันอันหนึ่งคือ
โลกต่อ
Infrastructure ICT ของประเทศแถบอาหรับเนี่ยมันพร้อมที่จะเกิดนี้
โครงข่ายต่างๆในการติดต่อ
อันที่ 2 คนชาวอาหรับเองเข้าถึงและใช้พวกนี้มากพอ
เข้าถึง เพราะฉะนั้นเลยมาเป็นข่าวสองว่า Twitter มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงโลกอาหรับ
กลายเป็น IT ทำให้เกิดอิสรภาพเสรีภาพเกิดขึ้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงโลกค่อนข้างมากครับ
ค่ะ
แล้วก็ความอันดับหนึ่งเลยครับ ก็คือเรื่องสึนามิที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะบางทีตอนนี้เราเริ่มลืมมาบ้างแล้วแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นผมอยู่ที่ฟิลิปปินส์ตอนช่วงที่มีสึนามิเข้าแล้วก็ดูทีวีถ่ายทอดในที่ฟิลิปปินส์เรายังกลัวอยู่ว่าจะเข้าที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่า
ใหญ่จริงๆเรื่องนี้ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นภาพที่สยองมากแบบนั้นคนญี่ปุ่นอยู่ข้างหลังผมน้ำตาร่วงเลยครับ
อืม
แล้วผลกระทบก็แรงกว่าที่เราคิดมากเพราะเรานึกว่าเราได้เห็น แผ่นดินไหวครั้งที่ยิ่งใหญ่สุดครั้งหนึ่งในโลกแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะมันกระทบต่อเรื่องนิวเคลียร์ด้วย
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นปัญหากระทบไปหมดเลยทั้งระบบของเรื่องของพลังงานในโลกนี้
ค่ะ
เรารู้ว่าเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ประกาศหยุดการใช้นิวเคลียร์แล้วก็เราก็รู้ว่าอีก40 ปีข้างหน้าก็ยังเคลียร์โรงไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะให้มันปลอดนิวเคลียร์ปลอดจากปัญหาสิ่งนี้
คือหลายสิบปีใช่ไหมคะ
ได้ยากอยู่เลยอีกหลายสิบปี
ประเทศไทยก็หยุดโครงการตัดสินใจเรื่องนี้เหมือนกัน
คำถามกลับมาที่ประเทศไทย
เนี่ยแหละครับ
ว่าถ้าเราไม่เดินเรื่องนิวเคลียร์เราจะใช้พลังงานจากอะไร จะทำยังไงต้องเตรียมกันแค่ไหน
อืม อืม อืม
นะครับ
เราได้เห็นเวียดนามและอินโดนีเซียประกาศหลังจากตรงนั้นเลยว่าเขาจะไม่หยุดเรื่องนิวเคลียร์
อืม
เราได้เห็นการตัดสินใจของประเทศอย่างนั้นแต่ประเทศไทยเราเองผมไม่เห็นการตัดสินใจที่ชัดเจนจากรัฐบาลหรือจากใคร
แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีที่เราเห็นพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็มีการพูดกันนะคะในวงวิชาการวงนักวิทยาศาสตร์บอกว่าสงสัยนโยบายคงต้องหยุดไม่น่าจะมีใครกล้าหยิบขึ้นมาทำค่ะคุณผู้ชมคะ10ข่าวที่อาจารย์เจษฎาเลือกมาให้ดูเนี่ยคือแค่ของนิตยสารฉบับเดียว
ก็คิด ผมก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้น ใช่ครับ
ขออภัยค่ะวารสารฉบับเดียวยังมี อีกที่แตกต่างจาก10ข่าวนี้ใช่ไหมคะ
เยอะ
มีครับ
และมีทับซ้อนกันบางส่วนไหมคะ
ครับเยอะ
มีบ้างครับมีบ้างครับ
มีบ้างครับมีบ้าง
อ๋ออันนี้ต่างหากที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบกันใหม่ๆ
ฮะ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ต้อง
มีเป็นพันๆเรื่องครับแต่เขายกเรื่องที่มันเด่นๆขึ้นมาในช่วงปีถ้ายังจำเรื่องดาวเคราะห์ใช่ไหมครับที่คล้ายโลกมากเคปา 22b ก็ติดอันดับในหนังสือเล่มอื่นเป็นต้นฮะ
อ๋อค่ะค่ะเพิ่งจะคุยไป อ๋อค่ะเอ๊ะกรมศิลป์ก็ไม่ตกกระแสนะคะคุณผู้ชมคะ